สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบรรดาสมาชิกอาจารย์เช้าชาแนลทุกท่านนะครับ เราเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นช่วงที่ เราจะนำท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าไปรู้ เข้าไปดู เข้าไปเห็นพระไตรปิฎกในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่สุดนะครับ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับท่านที่ไม่เคยอ่านไม่เคยรู้ไม่เคยดูพระไตรปิฎกวันนี้ท่านจะรู้จักพระไตรปิฎก ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งจะใช้เวลาสั้นที่สุด ลองติดตามดูครับ พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนาประมวลบทธรรมคำสอนอยู่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แบ่งออกเป็นพระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์พระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์